สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ มาพบกับหมอขอเมาท์เบาๆฮาๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ เนื่องจากยุ่งมากเนาะก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป วันนี้จะมาเมาท์มอยกันในเรื่อง เอ่อ คำถามที่พบบ่อยในคนไข้โรคเลือดนะคะ ก็คือเอาอย่างนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าขออนุญาตประกาศแจ้งสำหรับผู้ป่วยโรคเลือดทุกท่านแล้วกันนะคะว่า เอ่อ การฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยผู้ป่วยโรคเลือดทุกท่านควรฉีดหรือไม่นะคะ เนื่องจากว่าทุกวันนี้ขณะที่เราประชาสัมพันธ์ออกไปเยอะๆๆๆอยู่เนี่ยในเรื่องวัคซีนเนี่ยก็ยังมีผู้ป่วยโรคเลือดเนี่ย สอบถามทุกวันนะคะ ก็คือ คำถามที่ที่พบ บ่อยแล้วก็เอ่อพบทุกวันเลยในการทำงานทุกวันนี้นะคะ ก็คือเอ่อ มีโรคประจำตัวฉีดวัคซีนได้ไหมนะคะ มีโรคประจำตัวเนี่ยเขารณรงค์เลยว่าต้องฉีดวัคซีนนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคที่เขาประกาศกันอยู่นั้นน่ะ ต้องฉีดก่อนเพื่อนนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่ฉีดอ่ะ คุณมีโอกาสที่จะเกิด เอ่อ ภาวะเสี่ยงต่อปอดอักเสบรุนแรงมากกว่าคนกลุ่มอื่นนะคะ ดังนั้นมีโรคประจำตัวเนี่ยต้องฉีดวัคซีนทุกคนนะคะ ย้ำเลย อันนี้เป็นคำถามที่พบบ่อยฮอตฮิตทุกวันนะคะ ในขณะที่เราประชาสัมพันธ์กันว่าต้องฉีดต้องฉีดเนี่ยนะ ยังมีคำถามแบบนี้อยู่ทุกวันนะคะ คำถามที่สองก็คือ เป็นโรคเลือดฉีดวัคซีนได้ไหมนะคะ อันนี้ผู้ป่วยโรคเลือดถามทุกวัน เนื่องจากว่า เอ่อ หมอเป็นหมอเฉพาะทางด้านโรคเลือดเนาะ ก็ตรวจโรคเลือดทุกวัน ก็ถามทุกวัน เน้นย้ำว่าคนที่มีโรคประจำตัว ควรฉีดต้องฉีดนะคะ โรคเลือดเองก็ต้องฉีดนะคะ ซึ่งโรคเลือดเนี่ยก็จะมีหลายกลุ่มโรคด้วยกันนะคะ โรคเลือดจะมีทั้งโรคเลือดที่เป็นมะเร็ง แล้วก็โรคเลือดที่ไม่ใช่มะเร็งนะคะ โรคเลือดที่เป็นกลุ่มที่เป็นมะเร็งก็คือมะเร็งโรค อ่า โรคเลือดหรือว่ามะเร็งทางโลหิตวิทยาเนี่ยก็อย่างเช่นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็ง อ่า เม็ดเลือดขาวนะคะ ควรฉีดต้องฉีดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดเฉียบพลันหรือว่าชนิดเรื้อรังก็ต้องฉีดนะคะ ทีนี้ถามว่าคนไข้โรคเลือดเนี่ยมีกลุ่มไหนบ้างที่ต้องระวังในการฉีดวัคซีนนะคะ กลุ่มที่ต้องระวังในการฉีดวัคซีนก็คือกลุ่มที่มีเป็นโรค เอ่อ เลือดออกหยุดยากนะคะ อย่างเช่นฮีโมฟิเลียนะคะ กลุ่มฮีโมฟิเลียแนะนำว่าถ้าใครที่มี factor อยู่บ้าน ซึ่งหมอจ่าย factor ให้ไปฉีดเองที่บ้านเนี่ย ให้ฉีด factor ก่อน แล้วก็ไปฉีดวัคซีนได้ในวันนัดนะคะ ส่วนกลุ่มที่ต้องระวังกลุ่มที่สองก็เป็นพวก เอ่อ คนไข้โรคเลือดที่เกล็ดเลือดต่ำนะคะ ถ้าเกล็ดเลือดต่ำน้อยกว่า สามหมื่น แนะนำว่า ให้กดนานๆ กด สิบ นาทีเลยก็ได้นะคะ หลังฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือกดนานๆ แค่นั้นเอง เดี๋ยวเขาก็จะหยุดนะคะ ถ้าคนไข้ที่แบบเกล็ดเลือดปกติเนี่ยฉีดได้เลยตามปกตินะคะ แต่ถ้าใครที่แบบเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยให้กดนานๆเนาะ อันนี้สองอันแล้วนะที่ต้องระวัง กลุ่มที่สามที่ต้องระวังสำหรับผู้ป่วยโรคเลือดก็คือ กลุ่มที่ กินยาละลายริ่มเลือดอยู่ หรือว่าวาฟารินนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้เนี่ย ถ้าผลเลือดก่อนหน้านั้นเนี่ยน้อยกว่าสาม ให้ฉีดวัคซีนได้เลยนะคะ แล้วก็กดแผลนานๆแค่นั้นเองนะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่าผลเลือดเนี่ยระดับเลือดระดับ ไอ เอ็น อาร์ มากกว่าสาม ให้ปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ก่อนนะคะ คือสรุปก็ฉีดได้ แต่ว่าการปฏิบัติตัวต้องทำยังไง ให้ฟังตามคลิปนี้นะคะ ทีนี้ กลุ่มต่อไปที่ เรียกว่าคนไข้โรคเลือดที่ไม่ควรฉีด ยังไม่ควรฉีดนะคะ ไม่ใช่ไม่ควรฉีดตลอดชีวิตนะ ยังไม่ควรฉีดตอนนี้ คนไข้โรคเลือดที่ยังไม่ควรฉีดตอนนี้ก็คือ คนไข้โรคเลือดที่กำลังให้ยาเคมีบำบัดอยู่ ให้ยาเคมีบำบัดแบบฉีดนะคะ ย้ำว่าคนไข้โรคเลือดที่กำลังให้ยาเคมีบำบัดแบบฉีดอยู่ ยังไม่ควรฉีดวัคซีนโควิดในขณะนี้นะคะ ระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดนั้นเมื่อไหร่อะไรยังไงนั่นคือให้สอบถามคุณหมอเจ้าของไข้นะคะ เนื่องว่า เนื่องจากว่ายาแต่ละตัวเนี่ยจะมีระยะเวลาที่ควรฉีดวัคซีนแตกต่างกันไปนะคะ ทำไมถึงบอกว่ายังไม่ควรฉีดนะคะ เพราะว่าฉีดไปแล้วเนี่ยวัคซีนมันจะไม่ออกฤทธิ์นะคะ เพราะว่าให้ยาเคมีบำบัดอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าฉีดไปแล้ววัคซีนไม่ออกฤทธิ์ก็ฉีดไปก็เจ็บตัวฟรีก็อย่าเพิ่งฉีดนะคะ ก็รอในระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยฉีดนะคะ อย่างไรก็ตามถึงจะฉีดวัคซีนแล้วหรือยังไม่ฉีดวัคซีนก็ตามนะคะ เราก็ยังจะต้องดูแลตัวเองโดยการใส่หน้ากากอนามัย กินร้อนช้อนกลางล้างมืออยู่ห่าง อ่า อยู่ห่างกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ แล้วก็ ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ อยู่ห่างหมายความว่ายังไง เวลาจะคุยกับคนอื่นเนี่ย อยู่ห่างอย่างน้อยสักสองเมตรปลอดภัยสุดนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้จริงๆพื้นที่มันแคบมากก็ประมาณสักหนึ่งเมตรนะคะ สำคัญสุดๆเลยอย่าลืมหน้ากากอนามัยต้องใส่ทุกครั้งนะคะ อ่ะ อันนี้สำหรับคำถามที่สองนะคะ ส่วนคำถามที่สาม ที่เจอบ่อยเลย มีโรคประจำตัวไม่ฉีดดีกว่าไหม กลัวผลข้างเคียงนะคะ มีโรคประจำตัวหรือไม่มีโรคประจำตัว โอกาสเกิดผลข้างเคียงเท่ากัน ดังนั้นไม่ใช่ว่าคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยจะเกิดผลข้างเคียงมากกว่านะคะ ไม่ใช่เกิดผลข้างเคียงเท่ากันนะคะ ดังนั้นฉีดไปเลย ผลข้างเคียงเกิดเท่ากัน และย้ำว่าผลข้างเคียงเกิดน้อย ผลข้างเคียงที่รุนแรงอ่ะเกิดน้อยนะคะ อ่ะย้ำย้ำ ส่วนคำถามที่สี่ที่เจอบ่อย มีโรคประจำตัว เลยจะไม่ฉีดวัคซีน คือ ไม่ฉีดวัคซีนได้ไหม มีโรคประจำตัวไม่ฉีดวัคซีนได้ไหม อ่า อันนี้คำถามที่พบบ่อยอีกคำถามถัดมานะคะ อันนี้เจอทุกวันนะ สี่คำถามนี้เจอถามทุกวันนะคะ ตอบเลยว่าไม่ฉีดวัคซีนได้ไหม ได้ มันเป็นสิทธิของคุณนะ แต่ว่าถ้าติดเชื้อมามีโอกาสเกิดอาการของโรครุนแรงมากกว่าคนอื่นนะ คุณยอมรับได้ไหม รุนแรงหมายความว่าถึงขั้นปอดอักเสบรุนแรง ระบบหายใจล้มเหลว ใส่ท่อช่วยหายใจ มีโอกาสเสียชีวิต อ่า ยอมรับได้ไหม ถ้าคุณบอกว่าโอเค ฉันจะดูแลตัวเอง ให้มีโอกาสติดโรคน้อยที่สุด ฉันจะอยู่แต่บ้าน ถ้าฉันติดโรคมา ฉันก็ยอมรับความเสี่ยง คุณไม่ฉีดก็แล้วแต่คุณ นั่นมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ แต่เรารณรงค์ให้ฉีดเพราะว่าเราไม่อยากให้คุณมีอาการรุนแรงนั่นเองนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้หมอเมาก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับคลิปนี้ อ่า ขออนุญาตแจ้งถึงผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวและผู้ป่วยโรคเลือดทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะคะ รีบไปจองฉีดซะนะ หมอเมาเป็นห่วงนะคะ สำหรับวันนี้หมอเมาขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ